มื้อนั้นมันเกิดอิหยังกับเล็ก เกิดอิหยังขึ้นกับเล็ก เล็กฮ้องไห้ เล็กเล็กโทรโทรคุยกับพ่อใหญ่ คือแบบว่าเห็นเห็นขี้เมาสองคนขึ้นไปแล้วนะจ๊ะพี่ จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้าจากห่างหายไปดนเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้เล็กมีประสบการณ์มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเป็นประสบการณ์ที่เล็กบ่เคยเจอพี่น้องจ้าบ่เคยเจอเลย มาอยู่ประเทศสวีเดนกันหลายปีแล้วจ้าพี่น้องรู้สึกว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า ชวน <laughs> ชวนชวนขนหัวลุกบ่แม่นขนหัวลุกแบบว่าเจอผีนะจ้าพี่น้องจ้าเจอผีเป็นๆนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าเจอผีเป็นๆอ่ากะมีมื้อหนึ่งเล็กสิเข้าเรื่องเลยนะจ้ะมีมื้อหนึ่งเล็กเลิกงานเนาะจ้ะพี่น้องเล็กเลิกงานเล็กก็เลยย่างอ่านั่งนั่งรถเมล์ไปลงในเมืองไปไปอ่าสถานีรถไฟไปรออ่าไปรอรถเมล์อีกอีกต่อหนึ่งอยู่สถานีรถไฟสถานีรถบัสล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะในเมืองเลยจ้ะพี่น้อง บาดนี้เล็กก็ยืนยืนท่ารถเมล์ประมาณได้ได้ประมาณสิบนาทีประมาณสิบนาทีเพราะว่าอีกบ่โดนรถเมล์เล็กก็มาแล้วจ้ะพี่น้องเล็กเล็กไปเล็กไปอ่ายืนรออยู่อยู่หม้องที่ว่ามีมีคนรอรถเมล์หลายๆรอรถไฟหลายๆเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะหลายๆคนก็นั่งนะจ้ะพี่น้องสี่ห้าคนหกคนก็นั่งอยู่แต่ว่าด้วยความที่เล็กบ่อยากไปนั่งมันก็มีพื้นที่ให้นั่งแต่เราบ่อยากนั่งแต่ดันเล็กเหลือบไปเห็นอ่าผู้ชายคนหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะผู้ชายคนหนึ่งบ่แม่นคนประเทศสวีเดนดอกจ้ะพี่น้องบ่แม่นคนฝรั่งค่อนข้างสิเป็นคนประเทศอื่นล่ะเล็กก็แต่แต่แต่แขกก็สิเป็นแขกผิวขาวประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องแล้วก็เล็กไปยืนเล็กก็บ่ได้เอะใจหยังเนาะคือว่าโอเคบ่เป็นหยังบ่นั่งดอกเหลืออีกประมาณประมาณสิบนาทีล่ะรถเมล์เล็กก็สิมาแล้วบาดนี้ก็ยืนอยู่ได้แป๊บเดียวพี่น้องจ้ะเฮาสิสังเกตได้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเฮาเฮาเฮาสิรู้ได้เลยว่าคนผู้ใดมองเฮาหรือว่าไอ้นี่เล็กมีความรู้สึกว่าพ่อใหญ่อันนั้นน่ะจ้องมองมาที่เล็กจ้องมองมาแบบว่าเล็กก็อ่าคือเฮาเหลียวเห็นเนาะจ้ะเหลียวเห็นเอ้าผู้ใหญ่นี่คือเหลียวเบิ่งดูคักแท้คือเหลียวเบิ่งเล็กก็เลยเลยเลยหันไปหาเลาจ้ะพี่น้องจ้ะเลยหันไปหาเลายิ้มแยะใส่แหมพี่น้องยิ้มแยะใส่เล็กเล็กก็ว่าหวายว่าซั่น <laughs> ตกใจพี่น้องวายก็เลยก็เลยไอ้ไอ้นี่ใส่เลาธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องบาดนี้หลังจากนั้นยืนอยู่ได้พักหนึ่งพี่น้องย่างมาหาเล็กจูมาหาเล็กเลยค่ะจูมาหาเล็กเล็กก็เลยเอ้ยบ่ได้การแล้วนะค่ะไม่ได้การแล้วนะคะหนูก็เลยเล็กเล็กก็เลยมีความรู้สึกว่าก็เลยย่างย่างสวนกลับไปนะจ๊ะสวนกลับไปคิดว่าเออเราคงบ่ได้ย่างตรงมาหาเราดอกแต่ที่ใดใดจ้ะพี่น้องจ้ะเราเจาะจงตรงมาหาเล็กเลยบาดนี้เล็กก็เลยย่างสวนกลับไปสวนกลับไปเราย่างตามเล็กไปอีกอีกทางนึงบาดนี้เล็กก็เลยล่องกลับมาอีก ย่างตามสิย่างตามเล็กมาอีกเล็กบ่อยู่แล้วค่ะท่านเล็กแล่นออกจากห้องนั่นเลยพี่น้อง ปกติแล้วมันมันสิมีทางนอกเนาะเป็นชานชาลาเนาะชานชาลาให้ให้ยืนมันก็ยืนได้อยู่บ่นั้นแต่เล็กมีความรู้สึกว่ามันหนาวพี่น้องจ๋ามันหนาวเลยก็เลยว่าเออไปนั่งไปนั่งท่าไปยืนท่าอยู่พุ่นกว่าดีกว่าน่ะจ้ะพี่น้องบาดนี้พันว่ามันบ่แม่นพื้นที่ที่ปลอดภัยเลยจ้ะพี่น้องเล็กก็เลยแล่นขึ้นมาเลยพี่น้องแล่นออกมาเลย ย้านพี่น้องเล็กมีความรู้สึกว่าคือเลาสิตามเล็กมานี่ล่ะตามเล็กมาเพราะว่ามันเป็นประตูเลื่อนออกเนาะพี่น้องถ้าสมมุติเฮาเฮาออกจังซี่มันก็สิเปิดอัตโนมัติของมันน่ะจ้ะพี่น้องบาดนี้แล้วช่วงระยะที่ที่เล็กเล็กแล่นแล่นไปพอดีพี่น้อง มันมีอันนั้นไหม อ่ามันมันมีอิหยังล่ะมันมีพ่อใหญ่พ่อใหญ่อีกคนนึงที่ว่าเลาสิท่ารถเอ่อที่ท่ารถไปสายเดียวกันนำเล็ก สิสิขึ้นรถเมล์ไปนำเล็กนะเลาก็เหลียวเบิ่งเล็กนะเอ้า อีน้อยๆนี่มันคือแล่นมันคือแล่นมันคือฟ้าวแท้นะจ๊ะพี่น้องเล็กก็เลยว่าถ้าสมมุติพ่อใหญ่อันนั้นแล่นตามเล็กมาเล็กสิฮ้องให้เลาซอยเลยจ้ะบาดนี้รถเมล์มาจอดพี่น้องจ้ะ รถเมล์มาจอดฟ้าวขึ้นรถเมล์พี่น้อง ฟ้าวรีบขึ้นรถเมล์เลยจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่าบ่ปลอดภัยเลยจ้ะ นี่ล่ะพี่น้องเล็กถึงว่าพื้นที่ที่เฮาคิดว่าปลอดภัยแต่ดันบ่ปลอดภัยสำหรับเฮาพี่น้อง มันก็เลยมีความรู้สึกว่า ต้องต้องระมัดระวังนะจ๊ะพี่น้องเฮาเฮาบ่สามารถรู้ได้ว่า มันมันมากหน้าหลายตามากหน้าหลายตา <laughs> มันจะคนมาแต่ทางใดแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเฮาบ่สามารถรู้ได้เลยฉะนั้นพยายามพี่ๆน้องๆเฮาพยายามที่สังเกตเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะบ่แม่นว่าเออไปยืนแล้วต้องไปยืนอย่างเดียวต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานำจ้ะพี่น้องจ้ะหลังจากนั้นขึ้นรถเมล์เลยบาดนี้พี่น้องจ้ะฟ้าวพี่น้องจ้ะ ฟ้าวขึ้นรถเมล์จ้ะนั่งสุดท้ายหมู่เลยจ้ะเพราะว่าด้วยความที่เฮาย้านแล้วตามเฮาไปนะจ้ะพี่น้องจ้ะย้านตามเฮาขึ้นไป
ไปนั่ง
แต่ถามว่าเล็กบ่เหลียวหลังเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเล็กบ่เหลียวหลังเลยแล่น แล่นตาตั้งจ้ะพี่น้องมื้อนั้นเสียบ่พี่น้อง เล็กไห้จ้ะเป็นหยังจังเป็นหยังจังเล็กไห้เล็กบ่เคยเจอจักเที่ยเล็กบ่เคยเจอสภาพจังซี่เพราะว่าแต่ อ่าพ่อพ่อใหญ่เลาเคยบอกเล็กนะจ๊ะพี่น้องจ้ะว่า พื้นที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันหลากหลายผู้คนที่ไปรอรถไฟรอรถเมล์เฮาบ่สามารถรู้ได้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น คุณอย่าคิดแค่ว่าเออคนมันหลายมันสิปลอดภัยมันบ่แม่นแหล่งที่ปลอดภัยสำหรับเจ้าเลย เล็กก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ยฉันต่อไปฉันฉันบ่ไปแล้วฉันบ่ไปแล้วรู้สึกว่าย้านพี่น้องจ้า แถมยังหนีเสือปะจระเข้พี่น้องจ้า ขึ้นรถเมล์มาพ้อขี้เมาสองคน พี่น้อง มื้อนั้นมันเกิดอีหยังกับเล็กเกิดอีหยังขึ้นกับเล็กเล็กฮ้องไห้ เล็กเล็กโทรโทรคุยกับพ่อใหญ่คือแบบว่าเห็นเห็นขี้เมาสองคนขึ้นไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะแล้วแล้วมานั่งใกล้ๆเล็กพร้อม รถสายเมล์อ่ารถรถเมล์สายนั้นที่มาบ้านเล็กค่อนข้างสิไกลแล้วก็ค่อนข้างสิอ่าเปลี่ยวนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็บ่ค่อยมีคนปานใดเทิงรถเมล์ มีคนอยู่สี่คนมีพ่อใหญ่คนหนึ่งแล้วก็มีขี้เมาสองคนแล้วก็มีเล็กจ้ะพี่น้องมีหญิงคนเดียวแล้วก็คนขับรถจ้ะพี่น้องจ้ะ เลยมีความรู้สึกเอ้ยเอาแล้วว่าซั่นบ้านก็เลยทำใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาก็ลงป้ายหน้าประมาณนี้พี่น้อง แต่ที่ใดได้พี่น้องจ้ะ ป้ายแล้วป้ายเล่าป้ายแล้วป้ายเล่าบ่เข้าบ่บ่ลงจ้ะพี่น้องแล้วที่เนี่ย แถมไปเข้าห้องน้ำทางเข้าห้องน้ำของรถเมล์ผันอยู่ตรงกันข้ามกลับอยู่ตรงข้ามกับกับที่เล็กนั่งน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยสิล้มมาทับเล็กพี่น้องคนเมาเนาะจะเปิดประตูห้องน้ำก็โยกซ้ายโยกขวาเล็กก็เลยว่าโอ้ยตายมาทับนางซะน้อนี่ว่าซั่นคิดในใจภาวนาพี่น้องจ๋าภาวนาแต่ว่าแต่ว่าในหูฟังน่ะหูฟังน่ะอยู่กับพ่อใหญ่บาดนี้พ่อใหญ่ผันมีธุรกิจที่ต้องไปก็เลยวางสายเล็กไปจ้ะวางสายเล็กไป ย่านตัวพี่น้องเนาะบาดนี้ บาดนี้ เพิ่นเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเนาะพ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่ขี้เมาผู้นั้นน่ะโทษเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะคนเมาคนนั้นน่ะเราไปเข้าห้องน้ำ เราก็เลยย่างขึ้นมาพี่น้อง ย่างขึ้นมาอีพ่ออีแม่เอ้ยซิปก็บ่ฮูดพี่น้อง โอ้ my god <laughs> เล็กมีความรู้สึกว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับฉัน <laughs> หัวเราะซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอ่า เพราะว่าอ่าสภาพตอนนั้นน่ะเล็กคือ สั่นน่ะจ้ะพี่น้องย้านย้านจ้ะ แล้วก็ ถ่ายวิดีโอไว้ตลอดถ่ายวิดีโอตลอดแต่น้ำตานี่ไหลไหลพี่น้องย้าน <laughs> ย้านแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดอ่าอ่าถ้าเกิดอิหยังขึ้นกับฉันอย่างมากอะในคลิปวิดีโอก็ต้องมีอิหยังแหละประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะด้วยความคิดของเจ้าของเนาะบาดนี้ก็ บ่ทันดนพ่อใหญ่ก็เลยโทรมา ที่รักเธออยู่ไสแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงเมียไห้พี่น้อง <laughs> ไห้ขี้มูกโป่งปานเด็กน้อยจ้ะไห้เนาะบ่ไห้จั่งใดเหลือหนูผู้เดียวเหลือเล็กผู้เดียวอยู่เทิงรถเมล์บาดนี้ อ่าเหลือเหลือเล็กอยู่ผู้เดียวเทิงรถเมล์กับอ่าขี้เมาสองคนน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะคนคนเมาสองคนละบาดนี้ เล็กก็เลยว่าเธอบ่บ่เป็นหยังดอกเหลือป้ายหน้าฉันก็ลงบ้านเฮาแล้วฮอดบ้านเฮาแล้วเล็กโล่งใจเลยจ้ะพี่น้องสรุปแล้วเล็กลงก่อนเขาเจ้า คนเมาสองคนน่ะยังบ่ลงอยู่ <laughs> เงิดหลาย เล็กก็เลยมีความรู้สึกประสบการณ์ประสบการณ์นี่มันมีมันมันเฮ็ดให้รู้สึกว่า พื้นที่ที่เราคิดว่า มันปลอดภัย มันดันไม่ปลอดภัย มันก็เป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะกะ นี่ล่ะพี่น้องประสบการณ์ของเล็กเล็กเล็กอยากเอามาเว้าสู่ฟังกะพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องจ๊ะทุกพื้นที่น่ะมันมันบ่ปลอดภัย มันบ่ปลอดภัยคือจั่งที่เราคิดนะจ๊ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้ค่อนข้างสิโดนแล้วจ้ะ ค่อนข้างสิไอ้ยาวแล้วกะเล็กก็ขอขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เล็กเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ